อิจิโกะแต่เราไม่ใช่อิจิโกะธรรมดานะนี่ skill หัวร้อน หายวับไปกับตา สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Bacon Remix Channel นะครับวันนี้เราอยู่กับอิจิโกะแต่เราไม่ใช่อิจิโกะธรรมดานะคือผมเนี่ยไปลองมาหลายรอบแล้วนะครับสำหรับไอ้พลังแฝงตัวนี้นะครับผมนี่ skill หัวร้อนนี่หัวร้อนเนี่ยมันถูกปรับมาใหม่นะครับมันจะ cooldown หกสิบวิแล้วก็เพิ่มต้านสถานะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะ combo กับ ulti นะครับผมของอิจิโกะของเรา มันจะเพิ่มความเสียหายที่เราจะทำได้เนี่ยสิบเปอร์แล้วก็จากนั้นทุกๆหนึ่งวิเนี่ยมันจะฟื้นฟูพลังชีวิต สองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหกวินาทีก็คือมันจะค่อยเด้งเลือดเราทั้งหมดหกวิเนี่ยประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับทำไมผมถึงเอาวันนี้มาผมจะเอาลองกิรุตมามา combo กับหัวร้อนนะครับแล้วก็ combo กับพลังแฝงอ่ะของ item ผมเนี่ยจะเป็นบูทเกาะก่อนเลยเพราะว่าการซีไม่ต้องอาจจะต้องเลี่ยง damage เวทนิดนึงนะครับ damage กายภาพบวกไปเลยชนะแน่นอนไม่มีทางแพ้แน่นอนตัวกายภาพโอมิอาร์มโอมิอาร์มเนี่ยได้ลด cooldown ด้วยได้เลือดนิดนึงแต่ที่สำคัญคือเอามา burst ตัวหลังนะครับแทบจะโดนชุดเดียวบินหมดนะแล้วก็มีแท้งนิดนึงนะครับสองชิ้นแล้วก็เกิดใหม่นะครับเอาไว้ยื้อแนะนำว่า item damage เนี่ยสองชิ้นพอนะครับแท้งเนี่ยขึ้นอยู่กับตามสถานการณ์นะครับว่าเราจะเอา item อะไรอ่ะเรามาดูพลังแฝงตอนแรกเนี่ยผมจะใช้เป็นดาบปักนะครับ แต่ผมเปลี่ยนเป็น Devil Awake เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องการที่จะ fight นานดาบปักเนี่ยมัน fight ชุดแบบชุดเดียวออกแล้วแล้วก็จบแล้วคือต้นเกมผมเยอะพอแล้วไอ้ผมต้องการแบบกลางเกม late game นิดนึง Devil Awake เนี่ยถ้าไปอยู่ late game เนี่ย skill หนึ่งคือทันโจผมเนี่ยจะได้ถึงสองรอบเลยนะครับถ้าเราไปดาบปักกด ulti ก่อนแล้วค่อย สอง หนึ่ง นะครับแต่ถ้าเป็น Devil Awake skill สอง skill หนึ่งก่อนแล้วค่อยกด ulti เพื่อรีหรือ ulti เนี่ยเราจะใช้ก็ต่อเมื่อ skill หนึ่งเรา cooldown นะครับเฉพาะ skill หนึ่งนะ skill สองมัน cooldown อยู่แล้วสีเขียวเลือกใช้ได้เลยนะครับผมใช้เป็นอยู่ในป้อมเขาอึดอยู่ในป้อมเราอึดนะครับผมแล้วก็เด้งเลือดเยอะขึ้นนะครับอ่าใช้เซตนี้นะครับ rune เราไปดู rune กันคือไม่เคยเปลี่ยน rune เลยนะครับ rune ลิปโป้ปกติแล้วเขาใช้ Golden Body อะไรต่างๆนะผมใช้เจาะเกาะร้อยนะเพราะว่าอะไรลิปโป้สำคัญคือเวลหนึ่งไม่ว่าคุณจะโหตัวสคอนเสียเปรียบได้เปรียบหรืออะไรขนาดไหนถ้าเวลหนึ่งคุณทำสำเร็จนะคือทัชโชสำเร็จทั้งเกมผมบอกให้กดทั้งเกมกด creep กดเงินกดเลนเราคุม map คุมแม่น้ำทั้งเกมเวลหนึ่งสำคัญที่สุดผมเลยเอาเจาะเกาะร้อยมาสู้เวลหนึ่งนะก่อนจะไปชมคลิปนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe ผมหน่อยกดไลค์ให้หน่อยผมหน่อยนะครับผมแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับผมอ่านหมดเลยนะครับอ่านทุกคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเกลียนเกลียนซะส่วนใหญ่ไปครับผม รอบนี้เราเจอเอเลนนะครับไอ้ skill ไอ้หัวร้อนเนี่ยต้องดูก่อนว่ามันจะทำให้เราหัวร้อนในเกมหรือว่าหัวร้อนนอกเกม รีมิจริงเปล่าผมจะไม่ตอบนะผมจะตอบว่าไม่จริง ไม่จริงจ้านี่ไม่จริงจ้ารีบเคลียร์เลยครับผมจะฟันธรรมดานะครับผมจะเก็บ skill หนึ่งไว้ หัวร้อนเนี่ยสามารถกดตั้งแต่เวลหนึ่งเลยนะครับสำหรับลิปโป้นะครับ เลือดเห็นไหมเลือดผมเด้งเรื่อยๆนะครับผมจะทำให้การ trade ของผมเนี่ยโหดมากขึ้นนะครับ มันอาจจะแลกมากับ sprint แต่ก็คุ้มค่านะครับถือว่าคุ้มไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ก็ลองดูแล้วกัน ถ้ามันไม่มีตัววุบวับมากก็โอเคครับหัวร้อนนี่คือโอเคเลยทำให้เรา trade ในเลนชนะมากอิจิโกะฟันไวดู ฟันไวมากจุ๊บจับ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 โอ้โหกล้ามแขนต้องกล้ามแขนต้องดีนะครับจะฟันไวขนาดนี้ ผมเคลียร์ creep ให้เขาฟาร์มไวนะครับเขาจะได้มารับ wave กลางกับรับ wave wave ล่างทันเฮ้ยเฮียไปรับ wave ผมซะแล้ว เราเคลียร์ไวแล้วก็เออเราเรารวยมาก ค่อยๆเล่นนะครับแรดระวังโดน โหแรดไม่น่าฟิกเลยอะแรดต่อยได้นะเนี่ยคือแบบยอมโดนแล้วก็ซีซีได้นะ เทศกาลเทนโช เรียบร้อยหน้าแหกไปดิมึงหน้าแหกไปดิมึง มาไกลครับมาไกลทุกครั้งที่ผมมาไกลเนี่ยผมจะต้องได้อะไรเยอะๆนะ รอบเลนเนี่ยถ้าเราเดินเราต้องได้เยอะนะแนะนำ ไม่ต้องไปเสียดาย wave ที่กำลังชนครับ ทำให้ทีมเราได้เยอะที่สุด เรารับ wave กลางได้นะแล้วกลับไปรับ wave อุ้ย มัน cooldown ไวนะครับสำหรับ skill หัวร้อนเนี่ย ผมจะ trade ต่อเนื่องเลยนะครับ โอ้รอบนี้ผมเอา wave มาผมลืม วับหายวับไปกระตา อันนี้ผมอาจจะต้อง trade นานนิดนึงนะ trade นานนิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเนี่ยเอาไอ้นี่มาเดวิลเอาเวกมาดีครับดีลืมไป ปกติชินแต่ดาบปักเดชินดาบปักเนี่ยกด ulti แล้วเข้าก่อนนะครับแต่ถ้าเดวิลเวกเนี่ย คือทัชโชขึ้นแล้วก็ค่อยกด ulti นะครับมันจะทำให้เราคุรี cooldown skill หนึ่งนะ ตีไปสักพักหนึ่งเราได้ skill หนึ่งมาสองครั้งเลยนะครับ ดีมากหัวร้อนผมบอกให้ดีมากมันดีอะ แต่ไปลองใช้ฟอร์เรนแล้วนะไม่ work ไม่ต้องไปฟอร์เรนที่พี่ไม่เอานะฟอร์เรนไปลองแล้วไม่ work มันตายอยู่แล้วถ้าเราลำโดนอ่ะมันตายแน่นอนอยู่แล้ว ลุยเจ้ากับฟันไวมากจับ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  โอ้โหพลังวิญญาณนี่หมดแล้วนะ แรงดันวิญญาณนี่ไม่เหลือแล้วฟันเร็วขนาดนี้ อ่าเรียบร้อยครับเรียบร้อยมึงรีบเปิดเผยเกินเรียบร้อยเลยอย่างนี้ ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ถ้าเล่นคือต้องเล่นเลยไม่กี่กึกกึกกักกักสมกึกสมกังไง ไอ้นี่ไปนะครับเอ่อชื่ออะไรนะ คิริโตะนะครับผม
An ally has been defeated.
อ่าเป็นไงเป็นไง รู้จักอิจิโกะหรือเปล่า ผมไม่รู้ ใครรู้จักไม่ก็รู้ไปแต่กูไม่รู้ <laughs> กูไม่ได้ดูอ่ะ อ่าโอเค อ้าวอ้าวอ้าวนี่ยังไม่ได้กดบังใครครับสุดยอดเลยนะ ถ้ากดบังใครกับหัวร้อนเนี่ยมันคือบังใครครับสุดยอดครับไร้เทียมทาน ผมพยายามจะเล่นเยอะๆนะครับ เอสูเมื่อกี้ผมเห็นตีไปแล้ว เอสูน่าจะซูมไกลๆ ไกลเกินมึงซูมไกลเกิน เจอคีล่ากลางป่าครับ เอาคืนทักทายไปหนึ่งก่อนเซซุกะเทนโช ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ
Enemy has been defeated. An ally has been
โอเคเสียฟิก ผมว่าผมเล่นคามันมันคาป้อมได้นะ อ้าวเชิงผมหนา เรียบร้อยเชิงหนาเป็นไงเชิงหนานักรีมิกเชิงเชิงหนานักคีล่าวิ่งมาจูบซะ <laughs> ผมไม่ถูกกับเวทนะจะเห็นของผมไหมคือกายภาพผมอะมันเร่งมาสุดเลยไงแล้วก็ซีซีไม่ต้องกลัวนะครับ ซีซีเนื่องจากว่า ulti กับ skill หัวร้อนของเราเนี่ยทำให้ซีซีเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ สกิด ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
An enemy has been defeated.
โหไม่ถึงนะไม่ถึงนะผมไม่ถึงนะ
Enemy has been defeated.
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 อ่า
Team has destroyed a tower.
เต็มเลยครับ อย่ากูรู้นะมึงคิดอะไรเออโลเดี๋ยวกูบังใครใส่หน้ามึงหรอกโดนเทศกาลเทนโชหรอก ฮึดฮัดโช ไม่ครึ่งหลอดอีกแล้วกูเพิ่งเติมเลือดมามึง
Your team has destroyed a tower.
อย่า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 ไม่อยากโดนยกนะผมไม่อยากโดนยก ถอยก่อนครับถอยก่อนหายใจก่อนถอยหายใจก่อน อ่าสวยค่อยๆเล่นนะครับ ผมจะได้ไอ้นี่ก่อนนะครับ Billion of Toy อ่ะผมแอบตรงนี้ ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น แม่งกูค่อยตรงไหนเนี่ย โอ้โห กูค่อยเล่นมากโอ้โห ไม่เป็นไร อิจิโกะไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว ในเรื่องมันก็สะบักสะบอมอยู่แล้วผมเคยดูแป๊บหนึ่งนะตอนต้นสักพักนิดเดียวมันสะบักสะบอมทุกทั้งทุกตอนเลยผมรู้สึก เราเราเราทำอะไรวะ เทศกาลเทนโซหกร้อยเก้าสิบเก้า ได้ทอยมาแล้วครับ นี่ไงตายหนึ่ง ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น โอ้หมดแล้วโอ้ โอ้เอาไหมเอาขึ้นดาบกูไป ไอ้งี้คือมันดีมากเลย เพราะว่ามันเน้นกดบ่อยนะครับคือไอ้หัวร้อนเนี่ยมันเน้นกดบ่อยแต่ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องแลกมาด้วยกับสปินแล้วก็ flicker มามันต้องลองดูลองลองดูนะครับ แล้วก็ผมเน้นนิดนึง ดาบปักเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าจะเล่นหัวร้อนนะ เพราะว่าเราต้อง trade เยอะไง เราต้องเน้น trade เยอะเพราะว่าเรามีหัวร้อนมีหัวร้อนมี ulti อะไรเงี้ยเรา เรียงระดับกันดีๆดังนั้นผมเลยจะเอา Devil Awake เนี่ยมาเพื่อรี skill หนึ่งนะจะได้เป็น combo ต่อเนื่องนะครับคือจะทำให้เวลหนึ่งของลิปโป้เนี่ย strong มากเวลหนึ่งคือ trade ยังไงก็ชนะ ถ้าไม่โดนลุมนะโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมนะครับกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมแล้วกดไลค์อ่าแล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้นะผมไล่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วคนบ๊ายบายสวัสดีครับ